ปัญหาใหญ่ๆของพี่มากๆเนี่ยความหย่อนคล้อยที่เห็นชัดมากแล้วผิวเนี่ยมันก็จะแบบไม่สดใสเลยอะแก้มมันจะเป็นร่องแก้มเพราะเป็นคนที่มีแก้มเยอะมาก่อนแล้วพอผอมลงเนี่ยมันก็จะมีความหย่อนแล้วก็จะเป็นเส้นของร่องแก้มส่วนคอค่ะหนูจะมีปัญหาเยอะสุดก็คือคอเพราะจะเป็นคนที่คอจะมีเนื้อเยอะซึ่งแบบเป็นปัญหามานานแล้วแล้วเที่ยวนี้มันไม่ได้แล้วซึ่งก็แบบเนาะ59 แล้วก็คงตามวัยนะคะตามอายุมีความตาตกแล้วทำให้มันไม่สดชื่นตามันจะดูแบบล้าล้าใต้ตาก็ควรจะมีการมาดูแลมาเก็บบ้างต้องตัดสินใจให้คุณหมอดูแลแล้วก็ช่วยทำให้ทุกอย่างมันเข้าที่ให้ดูสดชื่นขึ้น ที่พี่นกทำไปทั้งหมดนะคะมี sub brow lift ค่ะ ผ่าตัดถุงใต้ตา ดึงหน้า full face 3ส่วนเลยค่ะ ดึงคอ ตัดไขมันใต้คางพร้อมดูดเหนียงค่ะและมีเติมไขมันหน้าแก้มร่องแก้มพร้อมกับทำ PRP ค่ะ พี่มีความรู้สึกว่าพี่ happy นะเพราะว่าตาเนี่ยชัดขึ้นสดใสขึ้นกระจ่างขึ้นเช้าขึ้นมาทาแป้งออกจากบ้านได้เลยเพราะมันเหมือนมีความรู้สึกว่าหน้ามันสดชื่นแล้วอะ ได้ความกระชับของใบหน้าเหมือนย้อนวัยกลับคืนมาหมดเลยซึ่งหันไปมองตัวเองในกระจกเนี่ยมันรู้สึกว่า เอ้ยหันมาเห็นตัวเองสวยปั๊บมันมีความมั่นใจ มันก็ยิ้มกับตัวเองในทุกๆเช้าอ่ะ พี่ว่าได้ความเป็นธรรมชาติความเป็นพี่ใน กี่สิบปีเนาะมันย้อนกลับมาวันนี้ฉันแบบดูสดใสเนาะแล้วมันก็ไปทำอะไรต่อได้แบบด้วยความรู้สึกดี หน้าดูตึงกระชับแต่ยังเป็นธรรมชาติค่ะ ถุงใต้ตาเรียบเนียนขึ้นหน้าดูไม่โทรมแล้วชอบมากเลยค่ะ อะไรที่ห้อยที่ย้อยนะคะคุณหมอเก็บให้เรียบเลยค่ะ